อนุโมทนาบุญ นักแสดงหนุ่มหล่อเตรียมบวชทดแทนคุณแม่ ช่วงนี้งานแน่นมากสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอต หน่องธนา ฉัตรบริรักษ์ หลังกลับมาโสดอีกครั้งก็ทุ่มเทตั้งใจทำงานอย่างหนัก แต่เรื่องความรักก็ไม่ได้ปิดคนที่จะเข้ามา แต่ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งข่าวดี หน่องธนาเปิดเผยว่าเตรียมบวชในเดือนหน้า แต่งานนี้เจ้าตัวขอฮุบตอบเรื่องสถานที่และวันเวลา โดยหน่องบอกว่าเดือนหน้าผมจะบวช แต่อาจจะไม่ได้เชิญใคร แม่อยากให้มีแค่คนในครอบครัว ตั้งใจอยากบวชให้แม่ครับ ก็อายุเยอะแล้วด้วย ขออนุญาตไม่แจ้งวัน ตอนนี้ผมค่อนข้างเครียดนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการบวชที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ มันปุบปับพอสมควร แล้วช่วงนี้ผมรับงานเอาไว้แน่นมาก ฉะนั้นผมเครียด เพราะผมต้องไปวัดด้วย ไปท่องบทสวดขออุปสมบท แม่ก็ดีใจ เพราะก่อนหน้านี้ผมผลัดมาตลอด แต่พอตอนนี้มันมีความรู้สึกอยากบวชก็เลยตัดสินใจบวชเลย